Honda City มือสองที่บริษัทเพชรยนต์บอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า ห้า คัน แต่วันนี้จัดมาให้ดู สอง คันเปรียบเทียบกันเลยนะคะสำหรับใครมองหา Honda City มือ สอง อยู่นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ วันนี้มีนำเสนอมาให้ดู สอง คัน สีขาวและสีเทาดำปี ยี่สิบ ราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าๆเท่านั้นเลยคุณพี่คะรายละเอียดสองคันนี้มีอะไรน่าใช้งานกันบ้างเผื่อพี่ๆมองหา City มือ สอง ดูอยู่คลิปนี้ให้จบเลยเดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดรอบคันโครงสร้างต่างๆ และเรทผ่อนไปดูในคลิปกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องรถมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะพามาดูรถนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ สอง คันเลยนะคะ เป็นแบรนด์หลักของเรานะคะกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ วันนี้จัดมาให้ดู สอง สีแบบนี้เลย ใครมองหาอยู่นะคะ วันนี้บอกเลยว่าราคาไม่ได้แรงมากเลยนะคะ และได้เป็นรถปีใหม่ด้วย ชอบสีไหนดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดรอบคันเรทผ่อนนะคะบอดี้โครงสร้างแต่ละคันเลยนะคะ ว่าคันไหนน่าใช้งานบ้าง เดี๋ยวเรามารับดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันแรกกัน เดี๋ยวพาดูคันสีเทาดำกันก่อนเลยนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ วี นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเอง ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้กระจังหน้า สีโครเมียมหล่อๆเดิมๆแบบนี้สีเทาดำเดิมโรงงานค่ะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่มีตำหนิค่ะบอดี้โครงสร้างแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ ภายในคันนี้นะคะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ เบาะผ้าตึงเดิมโรงงานเลย ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คอนโซลหน้าอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้แล้วเรียบร้อย ตัวซอกประตูค่ะโครงสร้างแต่ละจุดนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมากหรือว่าเปลี่ยนประตูมาแน่นอน โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าตัวโครงสร้างไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ แผงประตูโครงสร้างนะคะ อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บี ค่ะนี่เลย เดิมเช่นเดียวกันนะคะจากโรงงานเลยนะคะ ตัวน็อตอยู่สภาพเดิมแล้วก็แผ่นเพจสีดำนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในหรูหรานะคะ ถือว่าฟังก์ชันของเขาที่มีให้มาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มมาให้เหมือนกัน ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางเลยนั่งสามท่านไม่มีแออัดแน่นอนภายในกว้างๆโครงสร้างแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานนี่นะคะ ซอกประตูอยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสันด้านข้างรอยเว้าอยู่สภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมจาก Honda แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายด้านหลังค่ะคุณพี่นี่เลยนะคะ อยู่สภาพเดิมๆค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี กันชนติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าใช้งานดีไม่อืดนะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วย หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเลย มากับบอดี้สีเทาดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกรอบคันนะ ได้เป็น part เดิมแล้วจาก Honda เดี๋ยวให้ดูในส่วนของรายละเอียดนะ ห้องเก็บสัมภาระนิดนึง รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าดีไซน์แบบกระทัดรัดมาก แต่บอกได้เลยว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยคุณพี่ครบครันแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเบาะผ้าเนี่ยอยู่สภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างขวางเลยถือว่าไม่ได้แคบนะคะ กว้างๆแบบนี้เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆ แล้วก็เก็บสัมภาระอีกมากมายต่างๆ ได้นะอุปกรณ์เสริมด้านหลังตัวรถมีมาให้แล้วเหมือนกันนะคะนี่เลย แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบจากโรงงานช่วงลงช่วงล่างอยู่สภาพเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆขาไฟท้ายรอบคันนะ อยู่สภาพเดิมมากับบอดี้สีเทาดำหล่อๆแบบนี้เลย ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ อยากแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับ City หนึ่งจุดศูนย์ วี หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองค่ะคันนี้เป็นแบบ push start มาให้แล้วพวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบนะคะ ตัวรับสายวางสายมีมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อม ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงาน ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะผ้าอยู่สภาพสวยแบบนี้เลยนี่ ภายในหรูหราเดิมนะคะออปชั่นมีมาให้บอกครบๆ และที่สำคัญนะคะบอดี้โครงสร้างเนี่ยเดิมโรงงานรอบคันแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะบอดี้ต่างๆเนี่ยการันตีมาให้เลย เดิมรอบคันแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดคันนี้ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย ใครที่สนใจนะคะก็สามารถ inbox สอบถามนะคะข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง และรับรองได้เลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี นะคะหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเอง มาในปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะและต้องบอกเลยว่าคุณภาพสวยน่าใช้แน่นอนค่ะลูกค้า แล้วมาดูคันที่ สอง เลยนะคะสำหรับใครไม่ชอบสีเทาดำหรือว่าโทนมืดนะคะมีสีขาวมุกแบบนี้มาให้เพิ่มเติมด้วยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นตัวซีดานเช่นเดียวกันนะคะกับทะเบียนนี้เลยสามารถแคปมาให้นุชดูได้เลยนะคะ Honda City นะคะรุ่นนี้เป็นตัว S ซีดานนะคะแล้วก็ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้จะได้เป็นตัวเอ่อตัวเริ่มนะคะ ราคาค่อนข้างจะดีกว่าแล้วมากับบอดี้สีขาวถือว่าราคาไม่ได้แรงมาก ปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะคะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยเหลี่ยมสันรอบคันนะคะตัวสีต่างๆเนี่ยเรียบเนียนสวยเดิมแบบนี้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะแล้วก็อ่ะไฟท้ายอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่อยากได้นะคะ รถผ่อนเบาๆ เพราะว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน หกพัน นะคะ ไม่เกิน หกพันสองร้อย ประมาณนี้ นี่เลยภายในเดี๋ยวให้ดูนิดนึงสำหรับในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นโทนสีดำเหมือนกันออปชั่นมีมาให้เหมือนกันเลยนะคะ ราคาเนี่ยต่างกันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ได้สีขาวด้วย ถ้าใครอยากเล่นที่แบบราคาย่อมเยาผ่อนเบาๆ ไม่เกินหกไม่เกิน หกพันห้าร้อย แล้วกันคันนี้นะคะ ก็จัดได้เลยนะคะ กับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ S หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองรุ่น S นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่ารถค่อนข้างสวยนะคะ เป็นรถ ใช้งานมาแค่มือเดียวเลยนี่นะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยก็ได้เป็นคลาสสิกเดิมโรงงานของเขาเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction สภาพสวยแบบนี้คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ หรือว่าในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ ซอกประตูเห็นได้ชัดเลยนะคะ เดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสำหรับตัวประตูนะคะ อยู่สภาพเดิม แผงประตูก็อยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะ คุณพี่ขาน็อตต่างๆเมกองเมกอาร์คอยู่สภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสา บี นะคะน็อตเดิมเลยพี่ๆขา ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ แผ่นเพจสีดำนะคะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแกะเลยภายในสวยนะคะ บนหลังคาไม่มีริ้วรอยอักขระเจิมหรือว่าริ้วรอยนะคะน้ำรั่วแน่นอนนะคะ ภายในสวยรถของเราการันตีมาให้แล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะสำหรับใครอยากได้เป็นซิตี้มือสองนะคะแนะนำอีกสองคันนี้เลยนะคะ เลือกได้เลยชอบสีไหนนะคะ ราคาต่างกันไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็ภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ได้เป็นเบาะผ้าตึงเดิมโรงงานแบบนี้เหมือนกัน นั่งสบายๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัด คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใช้ในเมืองก็ยิ่งประหยัดเลยหรือว่าจะออกต่างจังหวัดคันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ภายในกว้างได้เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เหลี่ยมสันรอบคันนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนี่เลย สีขาวมุกนะคะ ได้แม็กกระทะนะสำหรับรุ่นนี้นะตัว S จะเป็นตัวเริ่มจะได้เป็นแม็กกระทะมาให้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีเทาดำจะได้เป็นตัว V ก็จะได้เป็นตัวแม็กมาให้แล้วแบบนี้เลยหล่อๆนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาเหมือนกันนะคะ นี่เลยไฟท้ายดีไซน์มาเหมือนกันนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วยนะคะ เดิมๆโรงงานเลยสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่สภาพสวยนะคะ แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ยได้เป็น part เดิมจาก Honda แล้วเรียบร้อยเดี่ยมสันรอบคันสภาพสมบูรณ์ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางแบบนี้คุณพี่ค่ะนั่งไม่มีแออัดแน่นอนนะ ต้องบอกเลยว่าตัวรถไม่มีตำหนิราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ใครมองหาซิตี้มือสองอยู่นะคะ จัดได้เลย นี่พวงมาลัยอยู่สภาพสวย นะคะ แล้วก็มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะผ้าคันนี้จะดูตึงมากนะคะ ตึงเดิมโรงงานเลยสะอาดสะอ้าน push start มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในหรู ถือว่าออปชันที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างครบเลยบอดี้โครงสร้างแต่ละจุดนะคะ ก็อยู่สภาพเดิมๆจากโรงงานค่ะพี่ๆขาใครตามหาอยู่นะคะกับ City นะคะตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะ วันนี้จัดมาให้ดู สอง คันค่ะ คุณพี่ขาเป็นสีดานทั้ง สอง คู่เลย และที่สำคัญราคาดีนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะคันสีขาวคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็อีกคันนี้นะคะ อีกหนึ่งคัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสองคันนี้ออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้งบดาวเลย ฟรีดาวได้ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดเต็มได้ ผ่อนเบาๆค่ะ เริ่มต้นเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และต้องบอกเลยว่าที่เราเนี่ยคัดมาให้แล้วนะคะ รถการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน สนใจคันไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง และสำหรับใครนะคะอยากดูรายละเอียดข้อมูลนะคะเพิ่มเติมทั้ง สอง คันนี้สามารถโทรเลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถออกได้นะคะแทรกลูกค้า โทรเข้ามา แล้วเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ด้วยนะคะ สนใจ City มือสองนะคะ inbox เข้ามาได้เลยมีมากกว่า สอง คันนี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้จับ สอง คันนี้มาให้ดูเพราะเผื่อพี่ๆอยากได้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากคุณพี่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ